ค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
มาหาเห็ดเด้อค่ะเด้อคุณเห็นใหญ่เขาไปถ้าได้หล่นกระตา
เต็มตาเลย
มา โอ้ย เห็ดขม
ไม่เป็นลังสัน
เห็ดขม
นี่ครับพี่น้องดอกหนึงพี่น้อง
มื้อนี้สิได้หลายบ่ดอกเพราะว่า ตามที่เขามาเห็นเขาไปแล้วสองคนสองตาได้หลายอีดี เบิ่ง
เออ
น้อยๆให้ได้หลายเบิ่งขี่มันไอ้นั่นมัน เอาไปตัดขาเอามาห้อยไว้
มันมาตัดแต่เด็กๆคุณตัวนี้
ถ้าทั้งเขามา2-3 โมง
ทำพ่อเฮาบ่ได้น่ะ
บ่แม่นว่า
เห็นบ่บอกแล้วว่าเราได้เต็มตา
บ่แม่นว่าบ่มีได้เห็ดพี่น้อง ปาด พี่พ่ออีแม่เห็ด เห็ดค่ะเห็ดปาด
ไปหาไปใส่หาไปขายบ่
งามๆบ่จ้ะ
บ่ครับ
ปาด อู้สะอ่อนกระตาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องอุ้ยเห็ดเผิงหวานดอกงามๆเห็ดปวกตาดเห็ดไข่ใหญ่ไข่เห็ดละโงกโอ้ย
สิมนไหน
นี่ของเราแห้งหลาย
<laughs> เออ นี่โอ้ยหมานเห็นบ่เห็ดขี้ไก่เดือนใหญ่แสบ ปาดหมานเนาะ
อยู่บ้านใด
อยู่สนมครับ
อยู่สนมจ้ะ
จ้า
ฮะ
สวมหัวได้นี่แล้ววะ
อุ้ย
มีนางผ่านสิพาไป <laughs> ยายแล้วอยู่หน้าอยู่บางนี้
นี่แหละครับเจ้าของอีเฉากล้วย
<laughs> เจ้าของชาวกล้วยชาวกล้วยไปอยู่เฮือน
เราไปไว้บ้านเดี๋ยว
อยู่บ้านแล้ว
เห็ดปวกมันสิออกบ่นี่มันค่อยออกบ่
แกงนะออกก่อน
ฮะ
แกง
เห็ดปวกน้ำแกง ได้ย่างยังบ่ทันได้ยังบ่ทันออก
โอ้ยมาฆ่าคนบ่ได้ดอกมันหมุนบ่ทันไป มันสิไปทางใดได้นี่
เอาอยู่
ไหน
กินอยู่เอาไปโลด
นี่
แมนแมนเอา อุ้ยดอกบาน
ดอก เราก็เอาดอกบานทั้งสี่เลยว่าหั่น
ดอกตูม
นะ ผมเห็นดอกบานดอกบักใหญ่เลย
โมมัน กำลังสิบาน
เอา ขวัญกระตา เอานี่ครับพี่น้องเห็นอีกแล้วครับ
เฮ็ดขี้ไก่เดือน
เห็ดฉี่ไก่เดือนครับ
เก็บเอาโลด
เนาะเสียบคือกันได้นี่
เอาไปครับลุ้นกันต่อมื้อนี้พี่น้องหมานบ่เนาะมื้อนี้
พอแล้วไข่
ไข่ครับพี่น้อง
อย่าไปถ่ายลงเฟซเด้
สองไข่
มันสิบ่ได้หา
<laughs> โอ้บอ อีก เขาบ่ฮู้
ปวกครับพี่น้อง
ปวกดินเพียง
เห็ดปวกเห็ดปวกเค้ก
มื้อ นี้บ่พกเสียมเพราะว่าพกเสียมหลายมื้อแล้วมันบ่หมานมันบ่ทันหอดมือมัน
เอาแกะ
มันเวิ้งมันเลยได้มึง
เอาครับพี่น้อง
เห็ดหมาก
เอาเบิด เห็ดขี้เถ้าใหญ่พี่น้องใส่ขา
โอ้
เทินเทินเลย
มันสิเปื่อยบ่ล่ะ
บ่เปื่อยบ่เปื่อย
บ่ เสียแต่ขา
เอาแต่ขา ดอกให้มันเป็นเชื้อต่อ เบิ่ง เอานี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวเอาให้หน้าแล้วเบิ่งก่อน
เอาให้หน้าแล้วเบิ่ง
โอ้ย คือเห็ดเผิ่งแม่นนั่น เดี๋ยว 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 มาเบิ่ง เบิ่งหน้า
บ่รู้เห็ดนี่คือกันครับ นี่ มันกินได้บ่
มาเบิ่ง เบิ่ง
บ่เคยเห็นเด้อพี่น้อง เห็ดอันนี้ผมก็บ่เคยเห็น
ที่เห็นนั่นไม่แปลงได้นั่นดิ
โอ้ นั่นนะ
เออ นี่
นี่มั้ง
แม่น ไปด่าง
มันเป็นเห็ดอันนี้ตัวนี้ เห็ดมันเขาบ่กินเลยเหรอทางนี้
นะ
นั่นว่าผมก็บ่กล้าเอาเด้อ
นี่เห็นบ่ ถ้าขาตันๆ จังสีแมงบ่กินเราอย่าไปเอา
นะ
เออ เห็ดเบื่อ
ติ เสือนี่ อุ๊ย บักยางงามๆ
เห็นบ่ ที่บักยางแห้งมันยังบ่แตกเลย
ดังบุบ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 
เบิ่ง เบิ่งเด้อ อุ้ย
มันบ่แตกอีหลี
ไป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  พี่น้อง เอา ผมสิให้มึงใกล้ๆ เด้อครับเด้อ
นี่
นี่ครับ
แต่ว่าท้องคือเห็ดเผิ่งที่ว่าไอ้แป้งอันนี้ให้ แต่มื้อนั้นที่เอาแยกทิ้งเด้อค่ะเด้อ อีหยังบ่มั่นใจ สาวเจ้ยก็บ่กินเด้อค่ะเด้อ
บ่ เห็ดใดที่บ่รู้จักนี่บ่แนะนำให้กินเด้อพี่น้องเด้อ
มันก็บ่กินคือกัน
ครับ มันอันตรายเห็ด
เอาไปถิ่มอยู่เฮือน
มีข่าวทุกปี ข่าวกินเห็ดเบื่อทุกปีทุกปี ระวังเด้อพี่น้องเด้อ
พอแล้วดอกหนึ่ง
นี่ครับ ดอกงาม
ๆ แล่นไล่อีหยังอ้ายคือสาวแหบๆ แล่นไล่เต่า <laughs> แล่นหยอกกับเต่าติ
นี่พอแล้วครับ
ตืมๆ กัน
พูด อึด อ่ะ นี่ครับ
เห็ดเผิ่งขม
เอาเบิดละ อ่ะ ดำ มุยเฉากล้วย นี่ยังเมื่อยคักติ
โอ้ เห็ดขมช่วงท้ายดอกหน่อยเนาะ
ครับ ดอกตุ้มๆ พี่น้อง พู้นครับ ดอกนึงพี่น้อง
อันนี้บ่แม่น
ขาหน่อยขาจ้อยอยู่ นี่ครับ
นั่นข้างหลังนั่นเบิ่งนี่หยัง
ขี้เถ้าพี่น้อง ดอกงามๆ ครับ
มันบ่ว่าคนเคลียร์ก็คือว่าอีหยังเคลียร์ดอกเว้ย เคลียร์แนวนี้ แต่ว่าฝนเสาะมันคือสิเสาะจังซี่
ครับ ขอไข่ครับพี่น้อง ครับ นี่ครับพี่น้อง
โอ้ย
เก็บไปพอได้ปนพอได้แกง
แล้วแต่ดอก
ครับเห็ดขี้เถ้าอีกดอกหนึงพี่น้อง เห็ดเผิ่งสาดพี่น้อง
บ่แม่นหมู่มันออกกะติ
ย่านอยู่
ทางพุ่นเดี๋ยวสิได้ไปเบิ่งอยู่ หน้าแล้วจบแปดๆอยู่
เว้ย
ว่าไงมานำกันอุ้ยพอเป็นเงาเลย
ย่างมานำกันว่าหันพี่น้อง
ว้า
ตั้งเงินเครื่องเถอะ
ก็ยังบอกให้เบิ่งดีๆ
นะ
นั่นขึ้นไปทางเทิงน่ะเบิ่งดีๆได้ยังเหยียบหัวแตกเด้ นี่มาเบิ่งแน่สิให้เบิ่งนี่
ครับ
นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่ง
มันออกจังซี่
นั่นนั่น
เก็บไปเลยเขาสิเก็บ เนี่ยออกหน่อยๆหนึง
หน้าแล้วเก็บเห็ด
นะ
เพิ่งขม
หันบ่มีหน้าก็จักจังใดล่ะบ่มีคนพามาพี่น้องเอ้ยหาเห็ดหา นี่ครับพี่น้อง
เห็ดปวกตาด
ได้มองอยู่เพราะมันมีอันนี้
ครับ
น่าถ่ายรูปเร็วๆๆๆ
ให้
เฮ้ยมึงลูกมึง
อาดัมโอ้ยเบิ่งหน้าเรา
ดำ ปาดพี่น้อง เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่
หน้าจะพ่อนั่นค่อยพ่อนี่นะนี่
เออ ดีแล้ว ดีใจนำที่มาแล้วผ้าหมานอยู่ เอามองหันแม่นบ่เนี่ย
แม่นบาง
ครับ
บ่ทันได้บ่ได้เข้าไปเด้
บ่มีเหล้าก็บ่ได้ดอก
เพราะว่าหูอยู่แล้วของบ่เข้าไป
เอ้า
อุ้ยเต็ม
นี่แหละครับหมู่เขาหมู่อยู่เฉากล้วย
สมุนไปเต็มๆ
เมืองปูน
ต้องห่วงดอกทางนี้อยู่กับสมุน เขาไปเขามา
แล้วเจออยากได้ตอก้านอยู่ค่ะพี่น้องว่า เอาไปเก็บเบาหวาน
ซำใดซำหนึ่งนี่
นี่แหละครับก็เปิด
แม่คือหยัง
แบกหาน้ำหยาเพิ่นนะครับเพิ่นว่า แบกหาเอาน้ำหยานี่ครับ
เอาน้ำหยาเด้อครับ
ย่างย่างซื่อๆบ่เห็นเด้พี่น้องอีหลีบ่มีทางเห็นเลยพี่น้องย่างซื่อๆนี่
ง่าย
ต้องซองซองแล้วค่อยๆเปิด แต่ว่าวิธีการหาเห็ดที่ถือวิธีนี่แนะนำบ่อยากให้เคลียร์เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าถ้าเคลียร์ไปแล้วเชื้อที่มันกำลังเดินอยู่เนี่ยมันสิเปิดออกแล้วมันนี่อากาศแสงแดดนี่ยังอากาศสัมผัสทุกสิ่งทุกอย่างมันเฮ็ดให้เชื้อมันตายพี่น้อง นี่คือการหาเห็ดแบบวิธีชาวบ้านครับ กินแบบยั่งยืนพี่น้อง
ถูกต้องบอกไปแน่
กินแบบยั่งยืนครับถ้ายิ่งเคลียร์เชื้อมันก็ยิ่งตายครับ
ทางนี้ 46 แล้วว่าเอิ้นตัวนั้นน่ะ
เอิ้นพ้ออีกแล้วพี่น้อง
นี่เด้
พวกผมหาจนตาตีกับบ่พ้อ
โอ้ย นี่กำลังงามๆ นี่
ไห้ ไห้
นี่เด้
ไหน
เห็นนี่ยังนี่
นี่
อุ้ย
อุ๊ย อุ๊ย เก็บน้ำเนเด้อ
เป็นเงา เป็นเงาอยู่
เก็บ เก็บพี่
พูนแม่นเบิดแล้วเป็นสายพูน
เก็บน้ำเนน่ะ
เก็บเอา
เอาครับ เก็บเอาพี่น้อง เก็บ มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำกันม่วนๆ ครับ
เก็บได้แต่อย่าเคลียร์เด้
ห้ามเคลียร์
เก็บเอา เก็บเอา
เก็บ เก็บแน่ มัน
บ่ได้บอกเด้อพี่น้องว่าอยู่ไส หาแบบอันนั้นกันเอา หาประสบการณ์หาเอาครับ
อันนี้ให้เก็บ ดอกผ้ามา
เราพามาเก็บครับ
เราพามาพูดด้วยนะ
เราพามาเก็บซื่อๆ ครับ นี่ครับ
แต่อย่าพาคนมาหลายเด้อ
บ่เหลียวมาแต่สองคนผัวเมียนี่ว่า
นี่
นะ โอ้ ขอบคุณค่ะ กูได้ดอกหนึ่งอ่ะ ดูทางเจ้าทางไหน โอ้ย ขอบคุณค่ะ ที่เอิ้นมาเบิ่งมาเก็บนำ เนาะ
พูดให้ดอกหนึ่ง
บักใหญ่หนึ่งเด้อ
พูด
นี่
พูน เอาบอนั่นดอกน้อยๆ เอาไปทั่วนั่นนั่นนั่น
น้อยหลายพวกผมก็บ่เอาครับ
แม่นคือกัน
มันเอาไปมันก็พอส่ำนั้น แม่น
มันก็บ่ถึงกับหน่วยหลาย
ดี ดีนะที่ได้เห็ดปวกตา 10 ดอกนำด้วยค่ะพี่น้อง อุ้ย แบบว่า
ว่าถ้าเฮาบ่ย่างมาหาเรา เราก็ได้ละล่ะ
เอาเอิ้นคือเก่าก็ยังบ่
บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง
หน้าเราเห็นเราเอิ้นมาถ่ายแล้ว เก็บ เก็บหน้าเก็บ
โอ้ แม่น อีแดง
ถือ ถือ ถือ
อีกระเตง
โอ้ย เอิ้นมาเก็บนำเราว่ะ
เก็บเอา
มาพี่ มาลูก มาเร็วเร็วเร็ว อย่าเข้าไป มาพี่ มาพี่ มาพี่
ว่าไดอันนี้
นั่งลงหั่น นั่งลง นั่งลง มันสิไปเหยียบเห็ด นั่งลงลูก
ขอบคุณค่ะ
มาเร็ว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  มาพี่ มา เงี้ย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 
เก็บผู้เดียวก็เป็นกระตาหล่นไปเมื่อลงเพลงไปแล้ว
โอ้ แล้วหล่นอีหลีอะ หันออกมา
ขอบคุณค่ะ มันก็เรายังแบ่งให้ได้แกง ยังติละพี่น้อง เห็ดเผิ้งขม
อันนี้ก็เห็ด อันนี้บ่เอาดอกมันน้อย
นี่แหละครับพี่น้อง สายเห็ดเก็บเห็ดกันนี่แหละครับ พ่อญาติพี่น้องก็อยู่นำป่านะ ยังเพิ่นก็แนะนำกันไปจังซี่แหละพี่น้อง
นี่เด้น่ะ เราเก็บบ่ทันเบิด
เก็บบ่โหลด มือเขาเต็มผู้แห้ง
หล่นมือเรา โอ้ หักเลย โอ้ เฮาคือมาบ่
อ้อมๆ ไปพุ่น
เฮาคือมาบ่ฮอดคือเพิ่น ได้เก็บย้อนเพิ่น ออกมาเป็นหนๆ อยู่กับหมา คนฮักหมา เอิ้นมาถ่ายเห็ดกะอันนี้ เอ้ย ไอวิทย์เอ้ย ไอวิทย์ อีหยัง
มาพี่เด้อนะ มาพี่เด้อ ฮะ
เอิ้นมาเก็บเปลือกไข่เน่า
เอ้า นะ
พี่
บ่แม่นไข่เห็ดละโงกติ
บ่
โอ้ย
เก็บนะ เก็บ เก็บนะ อุ้ย งาม
เก็บ เก็บครับ เก็บ เก็บ สังเกตนะครับที่มากับหน้าเราเนี่ยเราสิบ่เคลียร์เด้พี่น้องเราสิค่อยๆเอามือแหวกแหวกเอาเราสิบ่เคลียร์เพราะว่าเราแนะนำว่า ก็ที่ผมบอกไปแล้วครับถ้าเคลียร์เนี่ยเชื้อมันจะตาย
บ่ให้ย่างน้ำกรดน้ำเด้อคนเก็บเห็ดเปีย
พี่ครับ เอ๊ะเล่อยู่พี่น้องเต็มเลย
พูนพูน เนี่ย
ไหน
พี่
สิมาเก็บบ่มาเก็บก็เรื่องของเจ้าแล้วว่า
ปื๊ด เดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนครับ
เมื่อเลยเขาว่าทำไมโมเมนหมาตาเสือเขาเอาไปกินแล้ว
ไปพอมันพอเดียวกับเขามาได้จอดเอาให้จมให้ มาประทัวประทีปสนุก
นำหาไปพอมันบนทางเมื่อบาน
โอ้ยยันนี่สามดอกสี่ดอกเก็บเอา
นี่
ขอบคุณค่ะ โอ้ เหมาะ
ผู้ใดไปก็เขาถามเนาะว่าหมาผู้ใด
อือ
โอ้ยหมาตาเสือเออหมาตาเสือเราถอยกันสิ
ดอกหนึ่งอยู่ด้ามมีด
คนนี้บ้าเลือด
<laughs>
นี่ได้บันหักนะหักนี่หักแห้ง
อืม
ถ้ามันเป็นหมาที่เขาเอามาปล่อยนะบัดนี้
พูด อีกดอก
เอามาปล่อยเขาเลี้ยงไงเราสิมาเฮ็ดจังสี่อหย่างนึงเราคิดไปพุ่นนะ
เนี่ยครับได้เลี้ยงมันแล้วก็หักมัน
อืม
เออไผสิยอมรับ
เนาะ
เดี๋ยวหอนเพื่อนเขาก็มีคนแล่นน้ำกลน <laughs> เฮ็ดน้ำแล้วนะ
ไปพี่น้องตามหน้าไป ไปซ่อมเบิ่งเห็ดปวก แล้ววะ พิกัดไม้รับแล้ววะ มันจะพามาหาอีกแล้ววะ
เห็ดแดงเห็ดน้ำหมากพี่น้อง บึบ นี่ครับพี่น้อง
ไข่เห็ดละโงก หนาแล้ววะปลาเรานี่ไข่เห็ดละโงกแล้ววะ ขอบคุณค่ะ
ซ้ำใดซ้ำหนึ่งเพิ่นบ่บอกกันเด้อพี่น้อง
นี่แหละมากับป่าบันย่างติ ป้าเดี๋ยวเขาไปเบิ่งเฮ็ดหม่องนั้นเด้อ เขาอยู่กับพี่อันนั้นก็เล่นน้ำกุ
พี่พ่อข่อย
เห็ดละโงกขาวมั้งนี่เนาะ แม่นบ่น่ะ
ให้เฮ็ดหยังเห็น
เห็ดละโงกกันเลย จะสิเป็นขาวหรือเป็นเหลือง
โอ้ยหมดแดง
เหลือง
อาจจะเป็นขาวจ้ะ
แกะเบิ่งก็มึง
แกะดมเบิ่งกับหูแล้วว่ะ
ใครเฮ็ดทางมันหาเฮ็ดกินแล้วมันสิอ่อน
แต่บ่หูว่าเหลืองหรือขาว ขาว
ขาว
ขาวขาวจ้ะ อุ้ย เห็ดละโงกขาว
น้ำมีจะไข่
สามไข่หน่อย
ไข่ครับพี่น้อง งามงาม
น้ำหมาก
นี่ครับพี่น้องดอกหนึ่ง เอิ้นแล้วพี่ก็ได้ดอก เห็ดเพิง
ข้าว
กระจร ของแสบครับพอแล้วครับอุ้มหนึ่งครับ หมูใหญ่อยู่พี่น้อง นี่ครับ ดอกงามๆครับ ครับ
อยากนำหาเก็บก็หาเก็บเอาเด้อแต่ป่าอยู่ว่าติ
เด้อพี่น้องเก็บเห็ดมวน
ๆหมานไผหมานมันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่บอกดอกค่ะ <laughs> เอิ้นซื่อๆ
สังเกตเอาครับพี่น้องสังเกตเอาครับแนวหมู่นี้มันบอกกันยาก
สังเกตใบใหม่
โอ้ไปทางใดก็ต้องโผล่ได้ใบใหม่พี่น้อง
นี่
โอ้ มันหมานครับมันหมาน
เนี่ยค่ะพี่น้องสำหรับคลิปหาเห็ดมื้อนี้ได้หลาย แน่นเต็มตา ทุกคลิปเป็นเพียงส่ำนี้แล้วเด้อค่ะพี่น้องย่างลอยขาหลา
เสียงบ่มีเลย
ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ
ลาไปก่อนครับ คลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
10 ดอก นี่ ปนใส่เห็ดไข่